กราบสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อมื้อนี้พามาเบิ่งสวนข่าเกษตรแดงใหญ่สวนที่จำหน่ายให้กับพี่กับน้องครับส่งให้กับพี่น้อง หรือว่าพี่น้องอยากได้มาเอาอยู่ สวนเลยแห่งดีนะครับเด้อ สวนนี้ก็อยู่บ้านนาเรื่องตำบลนาเรื่องอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีสวนใหญ่ครับพี่น้องสวนนี้ประมาณ400กอ400กอใหญ่ๆครับ ครับ สวนนี้อายุได้ กับปีแล้วล่ะครับพี่น้องปีกว่า ปีกว่าๆพุ่นละครับ พี่น้องอยากได้ข่างามพันธุ์ข่างามๆพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่พันธุ์ข่าเกษตรแดงน้อยหรือว่าจะเป็นข่าเหลืองใหญ่ข่าเหลืองเกษตรจังซี่ก็โทรมาได้ครับเด้อเบอร์โทรก็063-024-4651ครับ โทรมาได้ตลอดเวลาครับหรือว่าสิโทรมาสอบถามเบิ่งซะก่อนก็ได้ครับนาช่วงปลายฝนต้นหนาวต้นหน้าหนาวแบบนี้ครับช่วงที่เป็นสะปลูกครับเพราะว่ามันจังสิบ่ได้ห่วงว่า ข่าเฮาสิสายน้ำอมน้ำจังซี่ครับหรือว่า ข่าเฮาสิ แบบว่ามันสิติดยากจังซี่บ่ต้องย้านครับถ้าหน้าฝนแห้งหลายจังซี่ก็บ่ ก็ติดยากอยู่เด้ครับพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะสิฝนเล็งจังซี่ครับแต่ว่าคันเป็นหน้าหนาวช่วงหน้าหนาวจังซี่เป็นตะปลูกครับพี่น้อง ครับเบิ่งนอกะแท่งนอครับพูดแล้วครับ ร่างแตกนอแท่งนอยางงามเลยครับพี่น้อง ครับ สวนนี้สิมีอยู่ประมาณ400กอได้ครับพี่น้อง400กอถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาหรือว่าสิมาเบิ่งเอาอยู่สวนเลยยังดีนะครับพี่น้องมาเบิ่งเอาอยู่สวนหน้าสวนเลยยิ่งดีครับพี่น้องบ่แพงเลยครับเริ่มต้นอยู่500คันกอใหญ่ได้เลยครับคันกอน้อยจังซี่กันเฮาเอามาเอาเลือกเป็นกอละ300 400จังซี่ก็มีครับ แล้วแต่พี่น้องสิเอาสิเลือกเบิ่งคุยกันได้ครับพี่น้องหรือว่าพี่น้องอยากให้ส่งให้จังซี่ส่งใส่กล่อง ส่งบรรจุใส่กล่องก็ กล่องหนึงก็บ่ต่ำดอกครับ30หลุมเฮาสิแยกหลุมให้แล้วได้ครับพี่น้องแยกหลุมให้แล้ว แยกเป็นหลุมเป็นหลุมให้แล้วก็30หลุมอย่างต่ำได้นี่ครับการันตีได้คือ30หลุมได้ แล้วถ้ายังบ่ทันได้เต็มกล่องสิก็ ยัดเข้าไปอีกครับพี่น้อง เอาเข้าไปย่าง ให้ว่าเต็มกล่องพอรอพุ่นละครับพี่น้องเต็มกล่องพอรอ พุ่นละครับโอ้ยงามหลาย สวนข่าสวนนี้ ปลูกที่แรกก็สิบ่ได้ยกร่องเด้ครับคือว่าปลูกแบบธรรมชาติแล้วก็สิบ่ได้วางผังวางแปลงปานใดครับพี่น้อง บ่ได้วางความห่างความระยะห่างปานใดคือว่าปลูกไปเลยครับปลูกไปเรื่อยๆครับ ครับปลูกได้ปี ก็ห่างก็สิ ประมาณ1.50 เมตรนี่แหละครับเพิ่นปลูกก็ได้บ่เกินนี้ครับแต่ว่าถ้าพี่น้องอยากให้มันก่อใหญ่ ลำใหญ่จังซี่ครับ ถึงว่าเฮาเอาไปปลูกนี่มันสายพันธุ์เฮาเอาไปลำน้อยๆลำน้อยๆจังซี่มันก็ใหญ่คือเก่าครับเพราะมันเป็นสายพันธุ์เกษตรแดงใหญ่อยู่แล้วครับแต่ว่าขอแต่ว่าให้พี่น้องให้ระยะห่างของเขาครับ ให้พื้นที่เขามันก็สิแตกหน่อก่อใหญ่ ครับ ลำใหญ่ครับพี่น้องแตกหน่อไว้ ก็สิบ่ซ่าเด้ครับพี่น้องบ่ซ่าครับคันเฮาให้ระยะห่างของเขาแหละครับให้พื้นที่กับข่าเกษตรแดงใหญ่มันต้องอาศัยพื้นที่ ถ้าข่าเกษตรแดงน้อยจังซี่ก็เมตรครึ่งก็พอแล้วครับเมตรครึ่งเมตร50 เซน แต่ถ้าเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ก็เริ่มจากถ้าเฮาพื้นที่เฮาหน่อยเฮาก็เอาเมตร50ก็ได้ครับแต่ว่าคันอยากให้ดีคือให้2 เมตรเลยครับยิ่งก่อใหญ่ยิ่งห่างยิ่งก่อใหญ่ยิ่งลำใหญ่แตกหน่อก่องาม ครับก่อใหญ่ใบก็สวยครับ ครับ ข่าสวนนี่อยู่ บ้านนาเรื่องนะครับเด้อโทรมาก็ได้โทรมาหาผมเลยก็ได้ 063-024-4651 ครับ ครับ งามครับพี่น้อง พุ่นครับพี่น้องเบิ้งรอบๆพุ่นละครับ หนาแน่นอึกตึกเลยครับนี่ สวนนี้เพิ่นสิแต่งอยู่เทียหนึงเด้อครับแต่งก่อคือว่าตัดไอ้ลำที่มันเฉามันเหี่ยวแล้วเพิ่นก็แต่งแต่ว่า เป็นปุ๋ยเป็น ขี้งัวขี้ควายจังซี่เพิ่นก็ใส่อยู่เรื่อยครับใส่อยู่เรื่อยครับเบิ่งตัวครับแน่นอึกตึกเลยครับพุ่นล่ะ โอ้ย ตั้งแต่ที่แรกๆมันก็ พุ่นล่ะครับโอ้ยเบิ่งนอเบิ่งพุ่นล่ะครับนอพ่อเอาได้ครับซ้ำนี่ก็ได้ สิครับ คือว่าข่านี่สิเน้นกินลำเด้อครับสิปอกลำ ปอกลำ เอานอนำติด
ปาดเครื่องเนี่ยไปปอกกินนี่บุ้ยจะเป็นแซ่บ
แม่นบ่พ่อ
เออ
โอ้คุณพ่อ อันนี้ขึ้นพ่อ เจ้าของสวนเพิ่นล่ะครับเนี่ย ลูกหลานเพิ่นก็ปลูกนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
เออ
เฮ็ดจังไดกินก็พ่อ
เขามาซื้อปีกายปีก่อนนี่ เขามาตัดออกเครื่องหนึ่งสิเขาเอาขุดเอาเงามันไป บานนี้เอาลำตัวปลายมันไปปอกบาน
ครับผม
โอ้ย ไปต้มละหวาน
ลำตัวปลายก็กินได้แก่ก็กินได้คือเก่า
ได้ บ่แก่
บ่แก่บ่พ่อ
บ่
หวาน
<laughs> หวาน
แซ่บหลาย
แซ่บหลายอยู่บ่เคยกินจักเทื่อเขาก็มากินห้วยมันแซ่บไปดีด้วย
ต้มกินกับป่นกับแจ่วหรือว่าเฮาไปแกงก็ได้บ่แม่นบ่พ่อ
ได้ ได้
ได้เอาแกงเอาไปแกงกินก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับ
ได้เบิด มันเห็นไหม
แต่ว่าความพิเศษมันอยู่หม้องใดพ่ออันความหวานความแซ่บมันนอนี่มันสิบ่มีเยื่อข้างในแม่นบ่ เฮาหากล่องสิเปาะเลยเนาะคล้ายๆกับมันเผา
เออ
มันสิหวาน
จังซั่นน่ะ
รสชาติสิหวานครับ
จังซั่นน่ะ
อีพ่อนี่ก็อยู่กับข่ามาแต่โดนแล้วเนาะ
มาได้2 ปีแล้ว
อยู่กับข่าแต่สวนนี่เด้นี่
เออ
มีอีกสวนหนึงเนาะสวนนึงก็อยู่หน้าแม่นบ่
อยู่หน้าสวนนั้นตามสวมไทยเบิดสวนน่ะ
โอ้อันนั้นสวนนั้นน้ำท่วมว่าปลูกใส่ไร่นาพู้นลุ่มๆครับพี่น้อง
เอออยู่แปะหิมวย
มีคุณแนวเด้อครับของคุณพ่อนี่ก็ได้ อยู่นี่ประมาณ400กอ400กอนี่ยังเต็มเอียดเงียดคือเขาเอาไป 2-3 กอแค่นั้นแหละครับคุณพ่อเพิ่นเอาไป ครับถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาเลยครับอุ้ยเข้ามาข้างในข้างคักพ่อบัดนี้ พูดละ
บ่ว่าแล้ว
มีตะกอใหญ่ๆ พูดละครับ ถ้าพี่น้องมีสภาพดินแบบใดก็ได้เด้อครับสภาพดินทรายล้วนหรือว่าสภาพดินเหนียวสภาพดินลูกรังจังซี่ก็ได้ครับถ้าเฮามีดินแบบใด แต่ว่าการที่เฮา ถ้าเป็นสภาพดินลูกรังจังซี่ก็บ่ต้องยกร่องก็ได้หรือว่าเป็นดินทรายล้วนจังซี่แต่ว่าถ้ายกร่องยิ่งดีนะครับพี่น้องมันจังสิป้องกันการอมน้ำได้ แต่ว่าคันค่าเฮาอมน้ำแล้วใบมันสิอยากเหี่ยวอยากแห้งจักหน่อยเด้อครับถ้าค่าเฮาอมน้ำหน้าฝนจังซี่แต่ว่าถ้าทางที่ดีคือให้ยกร่องแหละครับดีที่สุดมันจังสิ คือว่าแก้ปัญหาแก้เฉพาะหน้าได้เลยครับพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดลำไรบ่ต้องเฮ็ดลำดีลำไรคือจัง คันเฮาบ่ยกร่องจังซี่มันอาจสิอมน้ำก็ได้จังซี่ครับถ้าเป็นดินทรายล้วนจังซี่ครับ
มันคิดแล้วว่า
แต่ว่าดินบางนี้มันอยู่เทิงโน่นครับอยู่เทิงโน่น
ทั้งโน้นเป็น
เพิ่น ก็บ่ได้ยกร่องคือว่ามันสิไหลลงไปเลยครับอันนี้
ไหลไปเลย
ไหลลงไปเลยบ่ได้อมน้ำครับถ้าลูกรังจังซี่ก็บ่เป็นหยังถ้าดินลูกรังเป็นคือว่าดินปนหินนั่นแหละครับแห่งดีครับแห่งงามแห่งลำใหญ่ แห่งลำใหญ่
มันคิดแล้วว่า ดีเบิดนะ
ดีหมดเนาะพ่อเนาะ ปลูกหยังเนี่ยล่ะพ่อหมักพริกก็มี
หมดพริกสารพัดของกิน
ปลูกกูเนี่ยว่าแต่แม่นแนวกินมันบ่
ว่าแต่มันแนวกิน
บ่หก
บ่หกหกก็เสียเป็นมันเล็กๆน้อยๆ
บ่แนวกินนี่ อยู่ไสก็บ่หก
บ่แม่น
ผู้ใดว่าหกผมก็สิเถียงอยู่
แม่นแม่น
<coughs> แนวกินบ่มีการหกครับ โอ้ยงามคักงามแน่เบิ่งดูครับสวนเพิ่น อันนี้ผลพลอยได้
ผักหอมเปรย์
พอเฮามาเฮ็ดสวนหม้องนี้เฮาก็เห็นหม้องหญ้าหม้องยุงคันมันหกแน่จั่งซี้เฮาก็อดบ่ได้เนาะพ่อเนาะ อดบ่ได้ก็ดึงกะลาวไปโลดล่ะติ
กันตัว
เนี่ยครับ นี่ครับโอ้ย งามคักงามแน่ นี่ครับ สวนนี่ก็400กอนะครับ400กอใหญ่ๆเลยครับพี่น้องหรือว่าพี่น้องอยากได้ เอาไป ปลูกทดลองเบิ่งจังซี่ก็ได้เด้อครับเด้อปลูกทดลองเบิ่งจังซี่ก็ได้เอาเป็นกล่องจังซี่ก็ได้เป็นกล่องสิผมก็ส่งให้เด้อครับพี่น้องส่งให้ทั่วประเทศส่งให้ทั่วประเทศครับ บ่ว่าพี่น้องสิอยู่หม้องใด มุมใดแก่ใดของประเทศไทยก็ส่งให้ได้หมดครับ ส่งบรรจุใส่กล่องส่ง บริษัทเคอรี่หรือว่าบริษัทแฟตจังซี่แหละครับบ่ได้ไปส่งเองเด้ครับ บ่มีเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องให้พี่น้องโอนเอาได้ค่าแล้วตรงปกแล้วก็จังโอนครับ บางเที่ยถ้าเก็บเงินปลายทางของเฮาบ่ตรงปกก็มีเด้อครับส่งของขี้ร้ายให้จังซี่เฮาก็เสียเงินที่ไม่ซื้อเด้อครับเก็บเงินปลายทางก็ได้ อันนี้ให้เบิ่งค่าซะก่อนครับหรือว่าเอาไปปลูกซะก่อนจังโอนก็ได้ครับพี่น้อง บ่ได้ซีเรียสกับเรื่องเงินครับพี่น้องขอคือว่า ส่งให้ไปแบ่งปันให้กับพี่กับน้องเอาไปปลูก ครับแบ่งปันให้เอางามๆแหละครับอย่างงามเลยครับคัดสรรให้อย่างงามเลยครับให้กับพี่กับน้องเอาไปปลูกแบ่งกัน ครับ แบ่งปันให้พี่น้องอย่างงามเลยครับคัดสรรให้อย่างงาม เงาใดก่อใดหรือว่าหลุมใดเฮาแยกออกแล้วคันมันสมมุติว่ามันบ่งาม พูดถึงว่าคันให้ตายบ่ตายครับข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ครับเฮาลงดินก็บ่มีตายแต่ว่าบ่อยากให้ช้าครับคือว่าเอาไปปลูกแล้วให้มันได้ผลทันทีคือว่าให้มันติดเลยนะครับมั่นใจ 1000% ว่าติดแท้แน่นอนจังเอาให้กับพี่กับน้องนะครับบ่เอาพอกระเทือนให้ เอาให้อย่างงามให้อย่างดีเลยครับพี่น้อง สนใจก็โทรมาครับพี่น้องหรือว่าอยากได้ข่าเกษตรแดงใหญ่เนี่ยคือสวนนี้ข่าเกษตรแดงน้อยก็มีเด้อครับเด้อข่าเกษตรแดงน้อย เกษตรแดงน้อยก็คือกันแหละครับ มันเพียงแต่ว่ามันอาจจะมันสิน้อยกว่านี้จักหน่อย ก็สูง3 เมตรคือกันนี่แหละครับสูงความสูงก็3 เมตรคือกัน ข่าเหลืองใหญ่จังซี่ก็สูง3 เมตรคือกันครับพี่น้องข่าขาวข่าหยวกก็มี จังซี่นะครับพี่น้อง ข่าขาวข่าหยวกก็มีทุกข่า มีสุพันธุ์ เรื่องสีเบิ้งเนี่ยครับอ่อนซ้อนบ่พุ่นละนอกำลังแตกมาหน้าหนาวยิ่งแตกดีนะครับพี่น้องหน้าหนาวแต่ว่าคันอย่าให้มันแห้งหลายอย่าปล่อยแห้งหลายเลยครับพี่น้องเด้อครับพี่น้องเอาไปปลูกแล้วจังซี่ครับ4 มื้อ 5 มื้อเฮาก็จังหดให้น้ำเทื่อนึง ปล่อยน้ำลงไปเลยครับ ปล่อยลงไปเลยใส่สายยางหรือว่าเขา ถ้าจะ ระบบน้ำจังซี่แล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ดเอาตามสะดวกครับแต่ว่าอย่าให้มันแห้งหลาย อย่าให้มันแห้งหลายครับอาทิตย์นึงเฮาจังให้เทื่อนึงก็ได้จังซี่ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับพี่น้องขอบคุณมากๆครับอย่าลืมด้วยครับ 063-024-4651 ครับพี่น้องขอบคุณมากครับ